ว่าอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Genki จะพาพวกเราไปเที่ยวบางแสนกันนะคะ แต่การเที่ยวคราวนี้เป็นการเที่ยวแบบค้างคืนค่ะ ที่โรงแรม Symphony of the Sea ซึ่งตัวโรงแรมเนี้ยจะอยู่ห่างจากบางแสนเพียง 10 นาทีเท่านั้นค่ะ เข้ามาถึงในโรงแรมแล้ว เราก็จะพบกับล็อบบี้อยู่ทางขวามือนะคะ หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะขึ้นไปดูห้องกันเลยค่ะ ห้องของเราในวันนี้จะเป็นห้อง Deluxe Sea View Studio Room ค่ะ ซึ่งเป็นห้องที่เห็นวิวทะเลและมีอ่างอาบน้ำนะคะ ข้อดีของอ่างอาบน้ำที่นี่ก็คือเราจะเห็นวิวทะเลกันค่ะ แต่ตอนที่ไปถึงน้ำทะเลยังลดอยู่นะคะ รออีกประมาณ 1 ชั่วโมง น้ำทะเลก็เต็มสวยงามแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ พระเอกของเราเลยขอลงอ่างให้สบายใจก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นขาไทยข้างล่างกันค่ะ Jogging Track ของที่นี่จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอที่จะให้เราออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายในตอนเช้าและตอนเย็นได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะเริ่มไถกันแล้วค่ะ ที่นี่น้อง Genki อาจจะใช้ความเร็วได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีความสุขอีกแบบกับการไถไปชมวิวทะเลไปค่ะ
แต่ว่าน้ำอยู่ไหน แต่ว่าน้ำอยู่ไหน
เอาไถอยู่ดีๆ หาสระว่ายน้ำซะงั้น น่าเสียดายนะคะที่ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้นำยานพาหนะทุกชนิดขึ้นสะพานค่ะ
แต่ว่าอยู่ไหน
ทำให้เราไม่สามารถไปไถบนสะพานได้ค่ะ
แต่ฉันไม่ขึ้น
ไถไม่ได้เราก็วิ่งไปเลยสิคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะช่องระหว่างสะพานที่นี่ค่อนข้างกว้าง ผู้ปกครองควรดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ฉันอยู่ตรงนู้น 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 ฉัน ตรงนี้ มา
แดดร่มลมตกกันแล้ว เราก็มาชมพระอาทิตย์ตกดิน ริมสระว่ายน้ำกันดีกว่าค่ะ ช่วงเวลาเย็น ขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งออกไปทานข้าวที่ไหนนะคะ อยากให้ชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ก่อน เพราะว่ามันสวยงามจริงๆเลยค่ะ เห็นแบบนี้ของจริงสวยกว่านี้เยอะเลยนะคะ ถ้าคู่รักหรือครอบครัวไหนต้องการชมบรรยากาศยามเย็นที่แสนโรแมนติกแบบนี้ แนะนำที่นี่เลยค่ะ เช้าวันใหม่แล้ว สูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนไปรับประทานอาหารเช้ากัน ห้องอาหารเช้าที่นี่เป็นห้องอาหารริมทะเลนะคะ เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ เราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ถ้าใครมองหาที่พักแสนสงบ วิวทะเลสวยๆ และไม่ไกลจากกรุงเทพ ที่นี่คือคำตอบที่ดีเลยล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้อง Genki ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ